ขออธิบายไว้เผื่อใครไม่รู้จักชื่อเรียกบางชื่อนะครับ ที่บางทีผมก็งงเหมือนกัน เพิ่งจะมารู้ตอน research ข้อมูลทำคลิปนี้เนี่ยแหละ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Doram At Home นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายคำศัพท์ต่างๆ ที่ควรรู้ไว้ในการเล่นเกม Ragnarok Online Serve GGT ของเรานะครับ ขอ disclaimer ก่อน คลิปนี้ผมทำมาสำหรับมือใหม่หน่อยนะครับ ผู้เล่นเก่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วคำพวกนี้ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นคำศัพท์ที่ถูกย่อหรือว่าถูกแปลออกมาแล้วมันไม่ค่อยเหมือนคำเดิมเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆว่าพูดแล้วมันเข้าใจยากกันนั่นแหละ ส่วนคำไหนที่มันเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วความหมายมาตรงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามาอธิบายในคลิปนี้นะ อ้อแล้วก็คำศัพท์ที่ผมเจอผู้เล่นใหม่ๆ ถามบ่อยๆในปาร์ตี้เอยใน map ต่างๆเอยเนี่ยผมก็จะนำมาอธิบายในคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าแล้วไปกันเลย การบอกตำแหน่งใน map ของเซิร์ฟเรานะครับจะใช้ระบบตัวเลขหนึ่งถึงเก้า อ้าวแล้วเลขหนึ่งถึงเก้านี้มาจากไหนวะ ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ numpad ก่อน ใครที่ใช้คอม พี ซี เนี่ยก็ก้มดูที่ทางขวาของคีย์บอร์ดของเราได้เลย มันก็คือตารางเลขศูนย์ถึงเก้าบนคีย์บอร์ดของเรานั่นแหละครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะเอาแค่เลขหนึ่งถึงเลขเก้ามา โดยตัดเลขศูนย์ออกไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดี จากนั้นเนี่ยให้เอาตารางหนึ่งถึงเก้าเนี่ยไปวางท่าบน map ได้เลย เราก็จะประมาณตำแหน่งใน map คร่าวๆได้เป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ เช่น ซ้ายล่างก็คือเลขหนึ่ง ขวาบนก็คือเลขเก้า ตรงกลางเลยก็คือเลขห้า หรืออาจจะพูดเจาะไปได้อีก เช่น ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสี่ ระหว่างเลขห้ากับเลขเจ็ด ระหว่างเลขเก้ากับเลขหก อะไรประมาณนี้นะครับ skill buff ของบิชอปส่วนใหญ่เราน่าจะเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่จะขออธิบายไว้เผื่อใครไม่รู้จักชื่อเรียกบางชื่อนะครับ ที่บางทีผมก็งงเหมือนกัน เพิ่งจะมารู้ตอน research ข้อมูลทำคลิปนี้เนี่ยแหละ คำแรกครับคือคำว่า เอ บี เค คำนี้เป็นคำยอดฮิตเลยเพราะเป็น buff หลักตั้งแต่ก่อนเป็นบีแล้วนะครับ A คือ Increase Agi B คือ Blessing และ K ก็คือ Kyrie Eleison นะครับ หรือที่ส่วนใหญ่เรียกกันว่าไคลี่นั่นแหละ มันก็คือ skill เกราะป้องกันสุดเทพของเรานั่นเอง คำต่อมาคำว่าเจาะ คือ buff เจาะเกราะกายภาพนะครับ buff เนี้ยจะเห็นตอนเลเวลสูงๆแล้ว เพราะว่าทางผ่าน skill เยอะมาก บิชอปบางคนอาจจะยังไม่มี จริงๆแล้วคำนี้เข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าต้องเอามาอธิบายหน่อยเพราะว่าหลายคนยังเข้าใจว่ามัน buff เจาะเกราะเวทได้ด้วยนะ ซึ่งจริงๆได้เฉพาะกายภาพเท่านั้นนะครับ รีโน่คือ skill heal ตัวเองเป็นระยะระยะ คล้ายกับ skill Fresh Shrimp ของแมวแล้วนั่นแหละ แต่ว่าแรงกว่าเยอะเลย ชนแก้วคือ skill เคลือบธาตุแสงนะครับ ควรขอเฉพาะตอนลงดันล่าบอสเท่านั้นนะ เพราะว่า skill มันอยู่แค่ สาม นาทีเอง ถ้าขอตอนเก็บเวลเนี่ยมันเปลืองของมากๆ แล้วก็ไม่มีบิคนไหนถือน้ำมนต์เยอะขนาดนั้นหรอกครับ โอดินคือ skill buff damage ระยะสั้นนะครับ ได้ทั้ง Attack และก็ได้ทั้ง M Attack เลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่บิทุกคนที่มี skill นี้นะ เพราะว่ามันมาจาก item นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแหละ และตอนเลเวลเนี่ยบิชอปมักจะไม่ค่อยให้ buff นี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่แค่นาทีเดียวเอง แต่ถ้า damage เราขาดนะครับ ก็ลองขอดูเผื่อเขาจะมีให้นะครับ ยังไงก็ผลประโยชน์ร่วมกันอยู่แล้ว เราเก่งขึ้นเขาก็ได้เลเวลไวขึ้นเลยประมาณนี้นะครับ คำว่าต้นไม้เนี่ยก็คือ skill ต้นไม้นะครับ สามารถฟื้นเลือดฟื้น เอส พี ได้แป๊บหนึ่ง เอาไว้นานๆขอทีก็ได้ครับ เพราะว่าของที่ใช้ในการไล่เนี่ยเยอะ แล้วก็ cooldown เนี่ยนานพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะขอ เอส พี กันอย่างเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าตี้เนี่ยมีซออยู่แล้ว ก็ไปขอซอเถอะครับ ไวกว่าเยอะเลย อ้อและ skill นี้สามารถใช้ชุบคนตายได้ด้วยนะครับ ถ้านอนตายเป็นหมู่คณะอยู่เนี่ย กดต้นไม้ทีหนึ่งคือตื่นขึ้นมาหมดเลยนะ แต่ต้องอยู่ในวงต้นไม้เท่านั้นนะครับ คำสุดท้ายของ buff บิชอปก็คือลดไล่แล้วก็เม้นอ่ะงงกันดิสองคำนี้ความหมายเดียวกันครับคำว่าเม้นเนี่ย มันย่อมาจากสคาเมนหรือ skill ลดไล่ของเรานั่นเอง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน บางทีเห็นคนอื่นขอว่าลดเฉยๆก็มีนะ หรือว่าขอแค่เม้นเฉยๆก็มี ก็หมายถึงลดไล่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมแนะนำเลยนะครับว่าพิมพ์ไปเถอะว่าลดไล่เพราะว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้น จะได้เข้าใจตรงกันง่ายๆนะครับ ทีนี้มาที่คำศัพท์เกี่ยวกับ buff ของซอกันบ้างนะครับ ซอหรือ Sorcerer เนี่ย มี buff หลักๆอยู่ สอง อย่างด้วยกัน ก็คือการเคลือบธาตุอาวุธ และการสลับ เอส พี โดยการเคลือบธาตุอาวุธเนี่ยจะมีคำเรียกหลายแบบนะครับคำหลักๆก็คือเคลือบ หรือว่าพูดชื่อธาตุไปเลย เช่น น้ำ ไฟ ลม ดิน ซึ่งก็มีแค่สี่ธาตุนี้แหละครับ ส่วนการสลับ เอส พี เนี่ยจะใช้คำว่าโยนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมีการใช้ระบบตัวเลขในการเรียก buff ซอในปาร์ตี้ด้วย โดยการเคลือบธาตุอาวุธเนี่ยจะใช้เลข หนึ่ง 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 และการโยน เอส พี เนี่ย จะใช้เลข สอง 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 พิมพ์ติดติดกันแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นกี่ตัวก็ได้ ผู้เล่นเก่าๆส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจตรงกันแบบนี้แหละครับ นอกจากนี้เนี่ย Sorcerer ยังมี buff Striking ด้วยที่สามารถเพิ่ม Attack ได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าไม่ใช่ซอทุกคนที่จะอัพ skill นี้นะครับ ต้องลองขอดูเป็นคนๆไปนะว่าเขามี skill นี้หรือเปล่านะครับ buff อื่นๆ ส่วนใหญ่จะเข้าใจไม่ยากหรอกครับ เป็นคำที่พูดตรงๆอยู่แล้ว แต่ว่าขอยกมาอธิบาย สองคำหน่อยก็คือบากิและตัวแดง คำว่าบากิเนี่ยคือ skill บากิ Poem ของ Bard นะครับ เป็น skill buff แบบพื้นที่สามารถช่วยลดเวลาและลด delay ในการไล่เวทได้ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวแดงเนี่ยคือ buff Power Thrust ของ Blacksmith เป็น buff ที่เพิ่มความแรงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสที่ทำให้อาวุธแตกเสียหายได้เมื่อโจมตีปกตินะ สำหรับชาวแมวกายภาพอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกครับ ยกเว้นว่าเราจะเผลอคลิกไปตีมอนนั่นเอง แต่ถ้าเป็นผู้เล่นสายตีธรรมดาเนี่ยโอกาสอาวุธแตกสูงมากๆ ซึ่งปกติก็จะตีเร็วกันมากๆอยู่แล้ว ต้องคอยสังเกตดีๆว่าเวลามีอาชีพพ่อค้าอยู่ในปาร์ตี้เราเนี่ย เราติดตัวแดงหรือเปล่า เพราะถ้าเราติดตัวแดงเนี่ย ก็ให้เรารอหรือว่าเน้นใช้ skill ในการเก็บเลเวลไปจนกว่า buff ตัวแดงจะหายนะครับ ชื่อเรียกสถานที่ต่างๆเนี่ยผมจะยกมาเฉพาะอันที่เจอคำถามบ่อยๆนะครับคำแรกก็คือลิงหินลิงไฟ หรือตอนขาย warp เนี่ยเขาก็จะเขียนแค่หินหรือว่าไฟ ลิงหินหมายถึงสตาร์โป และลิงไฟก็หมายถึงแมกมาลิงนะครับ นอกจากนี้ยังมีคำว่าแมกมาที่ไม่ได้หมายถึงแมกมาลิงเมื่อกี้ด้วย แมกมาเนี่ยหมายถึงดันแมกมา ที่มีมังกรแล้วก็ Nightmare Terror ใน quest ป้าเวลร้อย หรือที่รู้จักกันในรูปของ dungeon ฟาร์มเงินในตำนานนะครับที่มีผู้เล่นสุดขยันจำนวนมากไปฟาร์มเงินกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ แลบหมายถึงเมืองไลท์เฮาเซนนะครับ และดันแมวคือ dungeon ของเมืองแมวหรือว่าเมืองลาซันยานะครับที่ไม่มีแมวสักตัวเลยมีแต่แย้เต็มไปหมดเลย นอกจากนี้นะครับก็มีคำศัพท์อีกหลายคำเลยที่อยากให้รู้จักกันนะ เช่นคำว่าตี้บิน คือปาร์ตี้ที่ไม่มีคนยืนประจำนะครับจะมีบิชอปหรือไม่มีบิชอปก็ได้นะฮะแต่ว่าหลักๆคือจะไม่มีศูนย์กลางให้ไปรับ buff นั่นแหละ ส่วนใหญ่จะเป็นตี้ที่เราต้องดูแลตัวเองนะครับเน้นแชร์เลเวลกันเฉยๆ คำว่าแบ่งเป็นคำศัพท์สำหรับหัวตี้นะครับเผื่อบางทีเพื่อนๆมือใหม่อาจจะมีโอกาสได้เป็นหัวตี้นะ บางครั้งเนี่ยตอนมีคนออกจากปาร์ตี้นะครับระบบจะยุติการแบ่งเลเวลในตี้ หัวตี้นะครับมีหน้าที่จะต้องปรับการแบ่งปาร์ตี้ให้เป็นเท่ากันเสมอเพื่อให้ตี้ดำเนินต่อไปได้นะครับ หลายๆ ครั้งเลยจากประสบการณ์ของผมเนี่ย ถ้าหัวตี้ลืมกดแบ่งปาร์ตี้ให้เท่ากันเนี่ยเท่าที่เจอมานะครับไม่ถึงห้านาทีหรอกตี้แตกแล้วดังนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับ ใบดันคือไอเทมที่ทำให้เราสามารถเดินทางไป map ไหนก็ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ทุก map นะบาง map มันก็ไปไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่แหละไปได้นะครับ วิธีใช้นะครับก็คือให้เปิดหน้าต่าง Navigation ขึ้นมาเลือก map ที่จะไป แล้วก็กด Move เลยนะครับเพื่อเดินทางถ้า map นั้นใช้ใบดันได้นะครับมันก็จะมีไอเทมให้เราเลือกเพื่อยืนยันในการใช้ใบดันนะครับว่าเรามีแบบไหนก็เดินทางไปได้เลยจะเป็นแบบ not for sale หรือเป็นแบบซื้อมาก็ได้นะครับ อ้อตอนที่ใช้ใบดันเนี่ยเราจะต้องอยู่ map original เท่านั้นนะถ้าเราอยู่ map แบบลึกๆหรือว่า map ที่เป็น channel แยกเนี่ยเราจะกดใบดันไม่ได้นะครับ แถมนิดนึงบางทีนะครับจะเจอคนตั้งห้องใน map เก็บเลเวลว่าสี่หรือว่าสี่แปดหนึ่งนะครับจริงๆคำนี้นะครับสี่แปดหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าฉี่แป๊บหนึ่งมันล้อคำจากเสียงมานะครับสี่แปดหนึ่งฉี่แป๊บหนึ่งมันคล้ายๆกันนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปฉี่แป๊บหนึ่งจริงหรือเปล่าดังนั้นเราก็ต้องไปพิสูจน์หรือว่าไปสื่อสารกันเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายคำศัพท์ที่ควรรู้ในการเล่นเกม Ragnarok Online Serve GGT ของเรานะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะแนะนำติชมอย่างไรนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Doram At Home เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ